สั่นไว้สั่นไว้
สั่นจนหก
ใช่มึง
มือตัวสูงนั่งก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวก็ถ่าย
เออ มึงอะสูงกว่าเขาเพื่อนเลย
เอามอง
ยังไง
ชี้ชี้หน่อยชี้
เฮ้ยอันนี้มือ
บอกเดี๋ยวนี้เขาไม่ซื้อแล้วอ่ะ
ลูกอ่ะ
ต้องนั่งเล่นขา
โอ้ยเคนตายแล้ว
โอ้ยเหี้ยตายไปนานแล้ว ไอ้ช็อกนี่ทีเนี่ย มันเสพเกินเสพไว้เคนอ่ะ ไอ้ไม่รู้จักจำไอ้เคนได้ไม่รู้เสพไว้เคนแม่งเอาเกลือผสมกับน้ำ
ได้กี่ทีได้กี่ที
พอแล้วมั้ง
ขาเอาขาอย่างนั้นด้วยเหรอ
ปากแม่งแผลโป่งได้สัตว์ เฮ้ย นี่คืออกใน นี่อกใน
อกในคือตรงไหนวะ
ในก็คือร่องอก
อ๋อตรงร่องอก
อันนี้คืออกนอก อันนี้อัดไว้
ไม่ได้อ่านแล้วลบแล้วออกแล้ว ไอ้เหี้ยมึงรัก <laughs> คอยห่วงใย
โอ้เจ๊บอกโอ้ยดีโบแม่ง
เออ เฮ้ย ทำอะไร